สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว Ratchapaporn คงลำไย สาขาจิตวิทยาและการแนะแนวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงการคุมกำเนิดแบบไหนดีนะคะ ที่มีประสิทธิภาพและดีนะคะ ที่เหมาะกับตัวเรานะคะ อันแรกเลยนะคะ คือห่วงอนามัยคุมกำเนิดค่ะ ห่วงอนามัยคุมกำเนิดนะคะ จะมีการที่ห่วงอนามัยเนี่ยจะหุ้มทองแดงค่ะ จะไม่มีฮอร์โมน และมีอายุการใช้งานนานกว่า สิบ ปีนะคะ และสามารถถอดออกเมื่อใดก็ได้ ผู้ใช้บางรายนะคะ อาจมีประจำเดือนมากหรือนานขึ้นค่ะ ห่วงอนามัยแบบมีฮอร์โมนนะคะ จะปล่อยฮอร์โมนที่ทำให้เมือกที่มดลูกค่ะ เหนียวปิดเหนียวขึ้น และผนังมดลูกบางลง ผู้ใช้บางรายอาจมีประจำเดือนและปวดท้องประจำเดือนลดลง หรือไม่มีประจำเดือนเลยก็ได้นะคะ อายุการใช้งานห่วงอนามัยเนี่ยอยู่ที่ สามถึงหก ปีค่ะ ต่อมานะคะ ยาคุมกำเนิดแบบฝังค่ะ การฝังยาคุมก็คือจะฝังอยู่บริเวณแขนและออกฤทธิ์หลังจากที่เราฝังไปแล้วนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ หรือ หนึ่ง วันนั่นเองนะคะ โดยฮอร์โมนในยาคุมกำเนิดนะคะ จะถูกปล่อยออกมาช้าๆ มีอายุการใช้งานอย่างน้อย สาม ปีค่ะ ผลข้างเคียงคืออาจจะมีเลือดที่ไม่ใช่ประจำเดือนค่ะ เมื่อนำยาคุมกำเนิดแบบฝังออกจากร่างกายผู้ใช้สามารถตั้งครรภ์ได้ทันทีค่ะ หรือแล้วแต่ฮอร์โมนของบางคนนะคะ บางคนก็อาจจะมาอาจจะไม่ตั้งครรภ์หรือบางคนอาจจะไม่มีประจำเดือนเลยตลอดทั้งสามปีก็ได้นะคะ ส่วนยาคุมแบบฉีดนะคะ ยาคุมแบบฉีดเนี่ยนะคะ เป็นฮอร์โมนที่เข้าไปในชั้นผิวหนังค่ะ หรือกล้ามเนื้อบริเวณแขน บั้นท้ายทุกๆสามเดือนค่ะ ผู้ใช้ยาคุมกำเนิดแบบฉีดอาจมีเลือดที่ไม่ใช่ประจำเดือนในช่วง สามถึงหก เดือนแรกค่ะ ผู้ใช้ไม่มีประจำเดือนอีกหลังยาคุมกำเนิดแบบฉีดนานถึงหนึ่งปีก็ได้นะคะ และจะกลับมามีประจำเดือนหรือไข่ตกอีกครั้งหลังเลิกฉีดประมาณหกเดือนค่ะ รอบเดือนมักจะกลับมาปกติหลังฉีดนานหนึ่งปีครึ่งก็ถือว่าเป็นระยะเวลานานนะคะ ส่วนยาคุมกำเนิดแบบเม็ดค่ะ คืออันนี้เราจะเห็นได้ทั่วไปเลยค่ะ ยาคุมกำเนิดนะคะ ยาคุมกำเนิดเนี่ยมีประสิทธิภาพป้องกันการตั้งครรภ์สูงราว เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เมื่อรับประทานเป็นประจำ หากลืมรับประทานยาควรรีบรับประทานทันทีที่นึกได้นะคะ และใช้ถุงยางอนามัยในช่วง เจ็ด วันแรกค่ะ ผลข้างเคียงของยานะคะ คือคลื่นไส้ คันหน้าอก อารมณ์แปรปรวนค่ะ มีเลือดออกกระปิบกระปอย ซึ่งมักดีภายใน สองถึงสาม เดือนค่ะ ต่อมานะคะ แผ่นแปะคุมกำเนิดค่ะ แผ่นแปะคุมกำเนิดนะคะ เป็นยาเดียวกับยาคุมกำเนิดค่ะ เหมาะกับผู้ที่มีค่าดัชนีมวลกายนะคะ น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ประสิทธิภาพในการป้องกันการตั้งครรภ์นะคะ จะลดผู้ที่มีค่าดัชนีมวลกายอยู่ในเกณฑ์น้ำหนักเกินค่ะ ผู้ใช้สามารถแปะแผ่นแปะคุมกำเนิดนะคะ ที่ต้นแขน หัวไหล่ หลังหรือสะโพกค่ะ โดยต้องแปะแผ่นใหม่ทุกสัปดาห์เป็นเวลา สาม สัปดาห์ค่ะ ติดต่อกันและงดการใช้ในสัปดาห์ที่สี่ค่ะ เพื่อให้ร่างกายมีประจำเดือนนะคะ ผู้ที่เป็นโรคอ้วนหรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคลิ่มเลือดอุดตันนะคะ ไม่ควรใช้แผ่นแปะค่ะ ต่อมานะคะ วงแหวนคุมกำเนิดค่ะ อันนี้คนส่วนน้อยจะเห็นนะคะ เพราะว่าดิฉันก็ไม่เคยเห็นนะคะ วงแหวนคุมกำเนิดนะคะ จะเปลี่ยนฮอร์โมนค่ะ โดยที่ผู้ใช้จะใส่วงแหวนเข้าไปในช่องคลอดค่ะ เป็นเวลา สาม สัปดาห์ เป็นสัปดาห์ที่สี่ค่ะ เพื่อให้ร่างกายนะคะมีประจำเดือนค่ะ ระหว่างที่มีเพศสัมพันธ์นั้นนะคะ ผู้ใช้สามารถถอดวงแหวนออกมาได้ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ โดยที่ประสิทธิภาพป้องกันการตั้งครรภ์ไม่ลดลงนะคะ ผู้ที่ใช้วงแหวนคุมกำเนิดนะคะ ต้องเปลี่ยนวงแหวนทุก สี่ สัปดาห์หรือ หนึ่ง ปีค่ะ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อที่ใช้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะ การคุมกำเนิดโดยวิธีขวางกั้นค่ะ ถุงยางอนามัยสำหรับเพศชายนะคะ มาทำจากลาเท็กซ์ค่ะ สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการติดโรคทางเพศสัมพันธ์นะคะ ถุงยางอนามัยสำหรับเพศหญิงค่ะ มาทำจากพลาสติกที่เรียกว่าโพลียูรีเทน ด้านหนึ่งนะคะ เป็นปลายเปิดค่ะ และอีกด้านหนึ่งเป็นปลายปิด วงแหวนปลายปิดจะถูกสอดเข้าไปในอวัยวะเพศค่ะ และปลายเปิดของถุงยางจะอยู่บริเวณปากอวัยวะเพศค่ะ หมวกครอบปากมดลูกค่ะ แล้วก็ยาฆ่าเชื้ออสุจิมีทั้งแบบครีมเจล แผ่นฟิล์มโฟม ก้อนฟองน้ำ ยาเหน็บ แล้วก็ยาเม็ดฟองฟู่ค่ะ ต่อมานะคะ การคุมกำเนิดแบบถาวรค่ะ การคุมกำเนิดถาวรก็คือจะมีการทำหมันหญิงและการทำหมันชายนะคะ การทำหมันหญิงก็คือเป็นการตัดหรือผูกท่อนำไข่ค่ะ โดยสามารถทำได้ในวันที่ผ่าคลอด หรือการทำผ่าตัดในวันเดียวกันนะคะ ส่วนทำหมันชายก็คือเป็นการผ่าตัดท่อนำอสุจิค่ะ ไม่ส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศค่ะ หลังจากทำแล้วต้องใช้ถุงยางอนามัยเป็นเวลา สาม เดือนค่ะ จนกว่าจะตรวจแล้วไม่มีอสุจิหลงเหลืออยู่ในน้ำเชื้ออสุจิค่ะ ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินนะคะ เหมาะสำหรับกรณีฉุกเฉินเท่านั้น เช่นถุงยางฉีกขาดหรือลืมรับประทานยาคุม มีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน ถูกล่วงละเมิดทางเพศ มีทั้งยาเม็ดและห่วงคุมกำเนิดค่ะ ซึ่งแบบห่วงคุมกำเนิดนั้นสามารถใช้คุมกำเนิดระยะยาวได้ค่ะ แต่คือไม่แนะนำให้กินนะคะทุกคน วิธีการคุมกำเนิดแบบอื่นๆนะคะ คือการคุมกำเนิดด้วยวิธีธรรมชาติค่ะ ซึ่งอาศัยการนับวัน เช่นนับรอบนะคะ นับรอบประจำเดือน การตกไข่อะไรอย่างนี้ และการกำหนดระยะเวลาเจริญพันธุ์ค่ะ วิธีนี้เป็นประสิทธิภาพต่ำ กว่าวิธีอื่นๆเลยค่ะ คือไม่แนะนำคืออยู่ขั้นสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ คือ ทุกคนก็ไป ดูได้นะคะว่า วิธีไหนเหมาะและวิธีไหนไม่เหมาะ แล้วก็ควรเลือกปฏิบัตินะคะ ขอบคุณค่ะ